เออ เออนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอืมเฮ้ยนั่นบ้านใครน่ะโอ้ ทำไมฉันรู้สึกเดี๋ยวนะทำไมฉันตัวเท่าบล็อกหญ้าเลยวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันวะเดี๋ยวนะนี่ฉันกลายเป็นบล็อกดินอย่างนั้นเหรอบล็อกดินบล็อกใน Minecraft เหรอเนี่ยเย้ เฮ้ยแปลกจังเลยแล้วนั้นบ้านใครอ่ะไปขอความช่วยเหลือดีกว่าอืมฉันกลายเป็นบล็อกดินได้ไงวะเนี่ยแล้วที่นี่มันที่ไหนกันน่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวนะกลิ่นกลิ่นเหมือนดินปืนเลยมันคืออะไรกันเนี่ยบ้านใครนะอืมประตูก็แปลกๆมันจะไม่ระเบิดใช่ไหมอ่ะอืมนั่นใครอ่ะสสสสสสวัสดีครับ
โอ้ สวัสด
เอี อคุณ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 คือ ที เอ็น ที พูดได้เหรอ
โอ้ ใช่แล้วฉันเป็น ที เอ็น ที
เออคุณจะระเบิดใส่ผมหรือเปล่า
โอ้ นายไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ระเบิดใส่นายหรอก ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เอง
เออโอเคครับเออผมขอเข้าบ้านหน่อยนะแล้วคุณอยู่คนเดียวเหรอครับเออว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอ
โอ้ ฉันชื่อทีนะ
ทีเหรอ
แล้วนายชื่ออะไร
ฉันเออฉันไม่รู้เหมือนกันนะเรียกฉันเออช่วยตั้งชื่อให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่า
เออ นายเหมือนหญ้าเลยอ่ะ ฉันขอตั้งชื่อนายว่า
เรียกฉันว่าย่าก็ได้นะ
ชื่อว่า เออ หญ้าก็ได้นะ เท่ดี
โอเคฉันขอขึ้นไปข้างบนได้ไหมเหมือนจะฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
นายสนใจมาเล่นกับพวกเราไหมล่ะ ฉันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะอยู่ด้านบน
เพื่อนเหรอ
ใช่
ฉันสนใจสิเฮ้ยมีเพื่อนอีกด้วยเหรอ
ตามฉันมาสิ
นายพาใครมาน่ะ
นี่ไงเพื่อนใหม่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมมันสว่างขนาดนี้เนี่ยโอ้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 ยแสบตาโอ้ยโอ้
แล้วก็ โอ้ยเอ้ยใจโอ้ย
ย เออเดี๋ยวนะ
ก็ฉันเป็นโกสโตนไงล่ะ
นายช่วยลดแสงลงหน่อยได้หรือเปล่าฉันแสบตามากเลยอ่ะ
เอาหน้า เอาหน้าเดี๋ยวก็ชินไปเอง
โอ้ยขี้แอคซะด้วยนายเนี่ย
เอ้ย นายอยากไปเที่ยวสนุกสนุกกับพวกเราไหม
สนุกสนุกเหรอ
ใช่ฉันมี
เอ
ไปเป้าไป
ที่พา
อ
เป้า
ไปนะ
ไปฮะไปพาผมไปหน่อย
เออเราไปหมู่บ้านเห็ดกันดีกว่าไหม
ได้เลย
หมู่บ้านเห็ดเหรอ
อ่ะมามาใช่แล้ว
หมู่บ้านเห็ดมันมีอะไรอ่ะแล้วคุณ ที เอ็น ที คุณทำอะไรได้เหรอ
โอ้ฉันก็ระเบิดได้อะนะ
โอเคนั้นอย่าระเบิดดีกว่านะเพราะผมไม่อยากเจ็บตัวและคุณโกสโตนผมรู้ว่าแหละคุณน่าจะส่องแสงได้แหละแต่ผมไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยอะ <laughs> ผมไม่มีพลังอะไรเลยอะ
เอาหน้า
โอ้ เดี๋ยวนายก็มีพลังเอง นายยังตัวเล็กอยู่
ใช่ใช่
โอเคนั้นเราไปกันดีกว่าฮะ
ไปกันดีกว่า วันนี้อยากระเบิดหมู่บ้านเล่นจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนายใจเย็นสิ
โอ้ ฉันล้อเล่น
โอ้ใจเย็นๆนะคุณทีอื
ฉันไม่ทำหรอก โอ้
ม
นี่ไงเราใกล้มาถึงแล้วด้านหน้าเรา
นั่นมันหมู่บ้านเห็ดเหรอ
ใช่แล้ว
คุณมาเที่ยวบ่อยเหรอคุณที
ใช่ ฉันมากับโกลสโตนบ่อยมากเลยนะ
ใช่หมอนี่ชอบระเบิดบ้านเล่นอะ
แล้วคุณชอบมาทำอะไรที่นี่เหรอคุณโกสโตน
อ๋อพอดีว่าฉันชอบมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งอะแถวนี้แหละ
นายมีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
แต่ทีมันชอบระเบิดของเล่นอะผมก็เลยไม่ค่อยมาหามันนานๆมาหาที
ไหนเพื่อนน่ะไหนเพื่อน
เอ๋หลังไหนนะโกลสโตนผู้ใหญ่บ้านอยู่หลังไหนนะ
ไม่อยู่เหรอ เออเขาอยู่ไม่ซ้ำวันเลยนะ
มีผู้ใหญ่
โอ้
อ๋อ
บ้านด้วย
โจ๊ะ
นี่
เหรอ
โจ๊ะพืมพืมไปเออไปโยโยเฮ
เอายังไง
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
เฮยั่วยั่วดึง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 ฮึบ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 
อ่าผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ฮึบ ดึง ดึงดึงดึงฮึบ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 ดึงดึงดังดุงดุงดุ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นครับ ฟังผมก่อนครับฟังผมก่อนครับ ฟังผมบ้าน
ผมจะระเบิด
งดังโจ๊ะ
เท้า
แล้วนะ
โจ๊ะดึมดึมว้ายยายาโจ๊ะดึมดึมโจ๊ะดึมดึมบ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 ึมโจ๊ะ
ระระเบิดทิ้งเลยระเบิดเลย
เอิ่ม
ดึมดึมโจ๊ะดึมดึม
ผมว่าผมต้องระเบิดแล้วแหละ
ฮึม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 
ระเบิด
ใช่ระเบิดเลย
โจ๊ะดึมดึมโจ๊ะดึมดึมโจ๊ะดึมดึมโจ๊ะดึ
ระเบิดเลยฮะระเบิดเลยฮะ
งั้นผมจะระเบิดแล้วนะ
มดึมเฮ้อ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 โจ๊ะดึมดึมว้ายยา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 อยู่แล้วอยู่
ใจเย็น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 
เดี๋ยวใจเย็นก่อนสิเฮ้
แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว เฮ้ย
ย
นายนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะทีเที่ยวมาระเบิดหมู่บ้านฉันตลอดเลยเนี่ยโหฉันก็ซ่อมไปต้องหลายรอบแล้วเนี่ยเลิกทำตัวแบบนี้จะได้ไหม
โอ้ มันสนุกนะ ระเบิดเล่นเนี่ย
แล้วถามคนซ่อมบ้างหรือเปล่าแล้วเจ้าหนูนี่ใคร
สวัสดีฉันคือย่าไงจ๊ะคุณเห็ดน้อยน่ารัก
ไม่ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเห็ดน้อยอะไรพูดใหม่สิ
สวัสดีครับคุณเห็ดน้อยน่ารัก
ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืมคุณอยู่เหมือน
ผู้ใหญ่บ้าน
คุณอยู่เหมือนเห็ดเลยอ่ะ
โอ้ยโกสโตนแล้วเจ้านี่มันมาได้ยังไงเนี่ยไอ้จิ๋วหลิวเนี่ย
ก็มันหลงมาเนี่ย
ฮะหลงมาอีกแล้วงั้นเหรอ
ใช่เลยฉัน
ใช่
โอ้ย
โผล่มาตรงทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าฉันมาจากไหนแต่ฉันอยากจะส้นุกจังเลยทุกคนพาฉันไปสนุกหน่อยได้หรือเปล่า
โอ โอ้ยนายนี่ก็อย่าเพิ่งรีบไปสิ
ก็ได้อยู่แหละมั้ง
มีที่ไหน
ก่อนที่จะสนุกกัน
ให้ไปไหมมีที่ไหนหรือเปล่าคุณเห็ด
มันก็ต้องทำความรู้จักกันรอก่อนหรือเปล่านายชื่ออะไร
ฉันชื่อว่าคุณทีผมชื่ออะไรนะ
โอ้ นายชื่อว่าย่า
ผมชื่อว่าย่า
อ๋อเจ้าย่าเหรออืม
ใช่แล้วคุณชื่ออะไรครับคุณเห็ด
อ๋อฉันชื่อปอนคุงอะปอนคุง
ผมเรียกเห็ดคุงได้ไหมฮะ
ฮ่าเห็ดคุงเหรอเธองั้นเอาก็ก็ได้อืม
โอเคครับคุณเห็ดคุง
เออโอเคงั้นเจ้าย่าอยากไปเล่นแล้วล่ะสิท่า
ใช่ผมอยากสำรวจมากๆตอนนี้
โอ้ยเอาจริงๆหลังป่าเห็ดเนี่ยนะคือมันก็มีอะไรน่าสนใจอยู่นะนาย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 อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรอะ
มันคืออีหยังอ่ะ
โอ้มันก็คือเป็นถ้ำถ้ำหนึ่ง
เดี๋ยวโกสโตนทำท่าอย่างนี้แล้วผมแสบตาตลอดเลยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊
โอ้ หยุดก่อนโกล
อ๋อ
ยโอ๊ยโกส
สโตน หยุดก่อน
โอ้ยโกสโตนโกส
โตน
ขอโทษ
โตนถ้าหยุด act แล้วบอกฉันนะฉันจะได้หันหลังกลับไปฉันแสบตามากเลย
โอ้เขาหยุดได้ละเจ้าย่า
โอเคหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอ้ยแสบตาจริงๆนะโกสโตนพาผมไปหน่อยสิคุณ
โอเค
เห็ดคุง
งั้น นายตามพวกเรามาเลยนะ
ได้เลย
เอ๊ะเจ้าสองคนนี้ตามฉันให้ติดต่อติดๆหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะมีอะไรจะคุย
อะไร
โอ้ว่าเลยว่ามา
ลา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 
อะไรนะ
เราแกล้งเจ้านี่กันดีไหม
ลาลาลาล
เฮ้ย ก็
ก็น่า
า
น่าสนนะ
สนใจนะรับน้องไง
เออ
น้องไงรับน้อง
รับน้องรับน้อง
เออใช่ฉันว่าเรา
ทุกคนผมได้ยินอะไรแปลก
ไม่นะฉันไม่ได้พูดอะไรนี่
ๆอ่าโอเคเอ้ยตรงนั้นเหมือนมีจะมีถ้ำนะผมเหมือนเห็นถ้ำอยู่ตรงนั้น
โอ้ ใช่แล้วเราจะพานายมาที่นี่ปล่อยให้เจ้านั่นลงไปคนเดียวเลย
ใช่แล้ว
ว้าวสุดยอดไปเลย
นายลองนายลองเดินไปใกล้ๆสิ
เออนายลองสำรวจดูสิ
โอ้ตรงนี้มีดาบด้วยทุกคนตามมานะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปก่อนทุกคนตามหลังผมมาเลย
ได้เลยได้เลย
ได้ได้
ได้
นายลงมาเลย
โอเค
เลย
ไอ้เจ้านั่นไม่รู้หรอกว่าข้างล่างมีอะไรอยู่
มันมีอะไรอยู่ข้างล่าง
<chuckles>
ไม่ต้องบอกก็ได้นะ
วะเนี่ย
เออใช่เราเงียบไว้ดีกว่าเรารอเจ้านั่นไปเจอเองแล้วกัน
เงียบไว้ดีกว่าเงียบไว้ก่อน
โอ้ตรงนี้เป็นเมืองเหรอเนี่ยว่าแต่อ้าวทุกคนหายไปไหนเนี่ย
อ้อเรากำลังตามไป
โอเครีบตามมานะเอ๊ะมันมีอะไรอยู่เนี่ย โว้ยเกือบตกซะแล้วเราเอ๊บ โอเคปึ๊บแล้วก็โอ้ต้องไปทางไหนอีกอะปึ๊บอะชาโอเคลงมาเป็นที่เรียบร้อยปึ๊บอึชา เฮ้ยโอเคฉันรู้สึกว่าตัวฉันหนักขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันตัวใหญ่แล้วเนี่ยแปลกจริงๆโอ้ที่นี่มีแต่ถ่านนะเนี่ยอืมหน้าประตูอะไรเอ๊ะที่นี่มีแต่ถ่านแล้วก็ obsidian นะเนี่ยเอ๊ะว้าย
มาได้ไงเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษที่บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของคุณครับคุณเออเดี๋ยวนั้นนี่ไม่ใช่ผีนี่หว่า
ขึ้นไปเลยนะ
เออคุณ obsidian สวัสดีครับคุณคือบล็อก obsidian ใช่ไหม
บอกให้ขึ้นไปไง
ขึ้นไปเหรอขึ้นไปทำไมอ่ะ
ฉันอยากอยู่คนเดียว
อ่าพอดีว่าเพื่อนๆของผมบอกว่าที่นี่มันมีเรื่องน่าสนุกอยู่อ่ะก็เลยลงมาไม่คิดว่าจะเจอคุณว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอผมย่าเองย่าเองครับ
ฉันชื่อไอ้ดำ
ไอ้ดำผมว่าคุณไม่ดำนะผมว่าคุณออกจะเท่นี่มาเป็นเพื่อนกันหน่อยนี่คือท่าทักทายของผมเองเดี๋ยวนะ
โอ้เรามากันแล้วขอโทษนะย่าคุงทำให้รอนานน่ะ
มาแล้ว
ทำไมพวกนายมาช้าจังเลยแต่ว่าตอนนี้ฉันตัวใหญ่ขึ้นแล้วอะนะ
โอ้ยพวกนายเอง ดังจัง
โอ้ น้องย่าของเราได้เปลี่ยนเติบโตขึ้นแล้วสินะ
เฮ้ย เขาตัวโตขึ้น
จริงจริงเหรอ
แล้วโกสโตนคุงอยู่ไหนอ่ะนอนั่นไง
อยู่ตรงนี้
โอ้เขาอยู่ตรงนั้น
โอ้ยโกสโตนนี่ขี้แอคจริงๆเลย
เออ ใช่ไหมล่ะแหม
แล้วไหนละเรื่องน่าสำคัญเรื่องน่าสนใจเรื่องสุดแสนจะสนุกฉันอยากจะประจน้ภัยแล้วเนี่ย
โอ นี่ นี่ Obsidian คุงเจ้าพาเราไปที่นั่นกันดีกว่าดินแดนนั้นน่ะ
เออ ใช่
โอ้ยพวกเจ้านี่มันเฮ้ย
ไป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 ต้อนรับเด็กใหม่เราเร็วเข้าเร็วเข้าย่าคุงตามมา
ไปไปไป
ทำไมคุณออฟซิเดียน
เลย
มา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 
เขาทำหน้าตาแบบนั้นมันอันตรายเหรอ
โอ้มันไม่มีอะไรมันสนุกดี
เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนนะ
ไปโกสโตน
อ่ะเข้าไปเลยนะพวกเจ้าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต่อแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวฉันต่อ
คุณออฟซิเดียนผมไม่กล้าเข้าไปมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เข้าไปเถอะนะ
เออคุณเข้าไปก่อนได้หรือเปล่า
เฮ้ยเจ้านี่มัน
เฮ้ยต้องทำใจหน่อยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนของฉันน่ะ
อ๋อนี่นายของนายเหรอโกสโตน
ใช่แล้วนี่เห็นไหม glowstone เต็มเลย
อ๋อฉันเชื่อนายแหละแล้วไหนละของเจ๋งๆได้เลยฉันได้ยินเสียงอะไรด้วยน่าจะเป็นเสียงที่มันเจ๋งๆใช่ไหมทุกคนทุกคนว่าเจ๋งไหม
ก็ตามมันเลย ฉันว่าไม่น่าใช่นะ
อา เออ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 ก็คงเจ๋งละมั้ง
เจ๋ง
รู้สึกจะอยู่ใต้นี้เองนี่คือตัวเอ้ยมันคือตัวอะไรอะทุกคน
เว้ย เฮ้ย รีบมาทางนี้รีบมาทางนี้
มันคืออ้ามันคือตัวอะไรอะ
ว้า วิ่ง
โอ้ย
เอ้ยทุกคน
เร็ว
รีบมารีบมาก่อนจะโดนเผารีบมา
วิ่งวิ่ง
โอ้
ทุกคนวิ่งเร็ว ที เอ็นที
โอ
ช่วยพวก้เราด้วย
ลงมา
โอ้เจ้าหนุ่มรอข้าด้วยเจ้าหนุ่ม
ลงมาเลยลงมาลงมา
รอด้วย
ลงเหรอโอเคฉันกำลังกระโดดลงไปอยู่เออ เออ
โอ้
โอ
โอ้
้
เออ
โอ้โอ้โอ้เข้าปราสาทก่อนเข้า
เออ เออ
และ obsidian
ปราสาทก่อน
โอ้
obsidian รีบมาเร็วเอ้ย
ย หลบไปข้างในเร็ว
โอ้
เอารีบเข้ามาก่อนรีบเข้ามาก่อน
เอ้ยเจ้าเห็ดรีบมาสิ
โอ้ยจะบอกอย่าเลยอย่าพูดมาเลยไปเร็วๆเข้า
ฉันพยายามจะช่วยนะ
มาเร็วมาเร็ว
เอ
โอ้ย
โอ้
้ย
ย
มันเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคเราน่าจะปลอดภัยแล้ว
เออ
ที่นี่คือที่ไหนเหรอเพื่อนๆ
เออ
ที่นี่คือปราสาทนรกน่ะ
ปราสาทนรกเหรอโกสโตนช่วยอธิบายให้มันดีกว่านี้ได้หรือเปล่า
ใช่ ที่นี่น่ะน่าจะมีของเจ๋งๆจะมีคัมภีร์อะไรสักอย่างเนี่ยฉันจำไม่ค่อยได้แล้ว
คัมภีร์เหรอ
โอ
ใช่แล้ว
อ่าเจ้าเห็ดนายรู้หรือเปล่ามันคือคัมภีร์อะไร
้ เอ๊ะเหมือนฉันจะได้ยิน ไอ้เจ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเจ้า Glowstone เนี่ยนะคือฉันก็เป็นคนเก่าคนแก่แต่ว่าคือก็ไม่ได้แก่หรอกนะเออคือมันเหมือนเป็นคัมภีร์ที่แบบเล่าต่อกันมานานว่าแบบเออใครที่ได้คัมภีร์นี้ไปก็จะรู้แบบมีพลังที่เก่งขึ้นแล้วก็แบบมีอายุที่แบบนานด้วยนะ
โอ้นั่นเราไปหาคัมภีร์กันดีกว่าทุกคน
โอ้โอเค
ไปกัน
นั่นแหละปัญหา
เออแต่ฉันว่าปราสาทแห่งนี้มันดูอันตรายอยู่นะเจ้าย่าย่านายจะไปจริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรเรามี ที เอ็น ที Obsidian อยู่ซึ่ง Obsidian แข็งแกร่งมากใช่ไหม Obsidian ฉันเชื่อว่านายแข็งแกร่ง
เออ พวกนายนี่สร้างแต่ภาระจริง
โอ้ยดู Obsidian เขาเบื่อนายแค่ไหนนะ
ทำไมเขามี ทำไมทำไมเขาทำไมเขาใจร้ายจังเลย
รอด้วยเพื่อน
อ๋อเขาก็เป็นอย่างนี้
ใช่นายต้องทำตัวให้ชินนะ
ได้คงจะมีแต่นายที่ใจดีกับฉันนะ ที เอ็น ที
ใช่แล้ว
โอ้นายไม่เห็นจะขอบคุณฉันบ้างเลยเจ้าบล็อกหญ้า
รอพวกเราหน่อยสิรอพวกเราก่อน
glowstone นายจะส่องแสงให้มันสว่างอย่างนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
นายจะไม่แสบตาใช่ไหมรอบนี้
เอาเป็นว่าไม่ดีกว่าเนาะใช่ไหมเจ้าเห็ด
โอเค <chuckles> โอเคงั้นเราเดินไปดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ปัญหาคือเราไม่รู้ทางไปอะสิ
เจ้า glowstone นายนี่ไม่เคยมาที่ตรง
อืม
เออ
นี้เลยหรือไงโอ้
เออ
ที่นี่คืออะไรโอ้วันนี้มันประตูวิเศษเหรอ
เอ๊ะ โอ้มันเขาวงกตเหรอเนี่ย
นายลองเข้า นายลองเข้าไปหน่อยสิไปดิ
โอ๊ย
เออ
โอ้
โอ้นี่มันประตูวิเศษนี่นาฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้
โอ้ตรงนี้มีป้ายเขียนไว้ด้วยแฮะ
ฉันชักจะหลงแล้ว
ตรงนี้บอกว่าให้ไปทางนี้อ่ะแล้วมันหลอกกันหรือเปล่าวะ
ไม่เราน่าจะมาผิดทางแล้วเราน่าจะกลับมาทางเดิม
This way this way
โอ้ยมันทางเดิมนี่นา
โอ้ทุกคนรีบหากันเร็วเข้า
เรากลับมาทางเดิมเหรอเนี่ย
ไปไปเราหากันเถอะ
ฉันคิดว่านะอื
อุ้ย
เออ
ม
โอ้นี่พวกนายหาเจอบ้างหรือยังช่วยทำตัวให้มันมีประโยชน์กัน
ฉัน
เจอแล้วตรง
หน่อยสิ
กำลังหาอยู
นี้ตรงนี้ตรงนี้
่
ตรงนี้
โอ้อยู่ไหน
ทางไหนอ่ะ
กลับมาก่อน
โอ้เดี๋ยวฉันกำลังรีบวิ่งไป
ตรงนี้
ฉันจะแย่งคัมภีร์มาเป็นของฉัน
ไม่ให้เจ้าหนูนั่นสิ
โอ้ยก็ฉันอยากอยู่อายุนานๆบ้างนี่นา
ทางนี้แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
ฉัน มันฉันว่ามันจะต้องลองไปเรื่อยๆนะนี่ไง
โอ้
เฮ้ย
ไม่อันนี้ฉันปิดเอง
ฉันว่าฉันโดนขังนะเมื่อกี้อ่า
โอ๊ ย
ว่า
ฉันจะขังพวกนาย
โอ๊ยทุกคน
<laughs> ฮ่าฮ่าโดนขังไว้
โอ๊ย
<laughs>
สิ
เอ้ย
โอ๊ยนายนี่ทำอะไร
นายจะทำทำไม
อย่าเล่นแบบนี้
เนี่ย
ๆโอ้ยพวกนายนี่มันโอ้ย
สิ
โอ้ยฉันขอโทษละกัน
เออ โอ้ฉันเจอห้อง
อ้าว
ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละทุกคนเอาว่าใครหาเจอได้ไปละกันดีไหม
ดีเหมือน
โอเค
ดีก็ได้
ได้ทุกคนงั้นแยกกันหาเลยดีกว่า
อ
ได้เลยื
มฉันต้องตั้งใจหาอุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเอ๊ะ อืม ฉันว่าที่นี่มันหายากเกินไปนะอืมอ้าว obsidian เป็นไงบ้างเจออะไรบ้างหรือเปล่า
อืมไม่เห็นจะมีอะไรเลยโกหกนั่นเนี่ย
ใจร้ายจังเลยนี่ glowstone เจอบ้างหรือยังเนี่ย
ว่าอืมไม่ไม่เจอเลยนะ
อืมฉันจะลองเดินไปทางนี้ดูแล้วกัน
ฉันยังไม่ ทางนี้ฉันยังไม่ได้มาสำรวจเลยขอดูหน่อยแล้วกัน
ทางนี้เฮ้ย ฮะนี่คืออะไรเนี่ย
อ่ะเจอแล้วเหรอ
มันเหมือนจะเป็นสมุดอะไรสักอย่างอ่ะฉันขอเปิดอ่านหน่อยนะเออฮึบอ้า
อ่า
อ่าเออ glowstone ท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
นายนายดูเหมือนเพชรเลย
เพชรเหรออ่าฉันเหมือนเพชรยังไงว้ายฉันกลายเป็นเพชรแล้วเนี่ยเย้ฉันมีค่าแล้ว glowstone ฉันมีค่ามากกว่านายอีกนะ
เออคงงั้นละมั้ง
ฉันออกไปดีกว่าอ้าสวัสดีนายจำฉันได้หรือเปล่าใช่แล้ว
อ้าวเจอกันแล้วเหรอ นี่ใครอ่ะมากันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ฉันก็คือย่าแต่นี่ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นไดมอนด์แล้ว
อืมขี้โม้อะ
ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นายใจดีกับเพื่อนอย่างสิเขาก็เป็นงี้แหละ
เออเราไปเราออกกันจากที่นี่กันดีกว่าอืมสมบัติที่หายากฉันว่ามันก็หาไม่ยากนะอืม
ปัญหาอีกอันนึงนะ
มีอีกอันหนึ่งเหรอ
ทางทางออกอยู่ไหน
ทางออกอ่าฉันว่าฉันจำได้นะมาตามฉันมาสิ
เราเปิดประตูมั่วหมดเลยนะ
obsidian นี่มันคืออะไร
ไม่รู้อ่ะฉันหาทางกลับไม่เจอ
อื ม
โอ้ยใครปิดประตู
ฉันว่าทางนี้ทุกคนตามฉันมา
ทางไหน
ไหน
นี่ไงฉันเจอแล้วสวัสดีเพื่อนๆ
โอ้ มากันแล้วเหรอ โอ้นี่นายเปลี่ยนไปนะนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีฉันคือย่าเองเดี๋ยวฉันเป็นเวอร์ชั่นเพชรละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
อาไดมอนด์คุง
ใช่แต่ต่อไปต่อไปนี้เรียกฉันว่าไดมอนด์คุงแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
เออ ฉัน
โอเคงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
กลับไปแล้วไปไป
เออเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้นายเจ๋ง
ฮะ
ฉันเพิ่งนึกออกบางอย่าง
ฮะ
คนที่ไปแตะคัมภีร์นั่นจะต้องอยู่ในนรกไปตลอดชีวิต
ฮะ
อ่าฉันว่าฉันไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะนายเคยได้ยินเรื่องนั้นหรือเปล่าอ่ะเจ้าเห็ด
เออฉันว่าฉันไม่เคยได้ยินฉันรู้แค่ว่ามันมีตำนานอะ Glowstone นายมั่วหรือเปล่า
ฉันไม่ได้มั่วฉันได้ยินมาอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้ฉันหิวแล้วเป็นว่าเรารีบกลับไปดินแดนของฉันดีกว่า
ฉันว่าเรารีบกลับดีกว่านะเดี๋ยวมันมืด
ใช่นะมัน
ใช่ใช่
จริงจริง
อันตรายด้วย
ฉันว่ารีบกลับดีกว่าฉันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
โอเคไปไปทุกคน
ฉันว่านายไม่ควรกลับนะ
ทุกคนระวังทุกคนระวังเจ้าพวกแก๊สด้วยนะเพราะว่าฉันเออฉันไม่รู้ฉันจะเชื่อนายดีไหมอ่ะแต่นายก็อยู่ที่นี่มานานนะแต่ฉันก็ไม่รู้สิฉันก็อยากกลับไปอยู่กับพวกนายไง
โอ้ฉันได้ยินเสียงมัน
เอ้ยฉันได้ยิน
โอ้
โอ้มันอยู่
เสียง
โอ้มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
โอ้ไม่นะทุกคนวิ่งหนีแล้ว
หลบหนี
คนรีบขึ้นมาเร็วโอ้มันมาแล้ว
รีบหนีกันเร็ว
ทุกคนรีบหนีกันเร็ว
เอา obsidian บังเลย obsidian บังให้พวกเรา
ทุกคนทุกคนโอ๊ย
obsidian บังให้พวกเราหน่อยส
โอ๊ยิ ทุกคนขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคน
โอ้ย
นี่ทุกคนช่วยกันขุดหน่อย
ปึ๊บ ปึ๊บ
ขุดอยู่ฉันขุดอยู่โอ้มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
ไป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 
โอ้ยเจ็บจังเลย
โอ้เจ้าไดมอนด์ตามมาแล้ว
เออ เอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ
โอ้เจ้าไดมอนด์อย่าเพิ่งเหนื่อยโอ้ตามมาเร็วเข้า
เอ้ยฉันขอนั่งพักแป๊บนึงนะ
โอ้อย่าเจ้าไดมอนด์มาเร็วเร็วมันตามมา
ไม่ได้มันกำลังตามมาแล้ว
โอ้ยงั้น
ไป
แล้ว
เราไปวิ่งก่อนแล้วกันเอ้ยขอนั่งพักก่อนแล้ว
เร็ว
มาเร็วมาเร็ว
กันเหนื่อย ว้
โอ้
ไป
า
ไม่เจ้า
เร็วมันมาแล้ว
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
ตัวนี้
ไปไปไปกันดีกว่าทุกคนอย่าเข้า
ตาย โอเคทุกคน
อย่านะ
มานะเอ้ยทุกคนฉันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะรู้สึก
อ๋อโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เจ็บมาจากข้างในเหมือน
อ่ะ
อ่า
จะแตกสลายเลย
ฮะโอ้ทำไมเจ้า
เอ
อืม
ไดมอนด์ดูหน้าตาไม่ดีเลยอะ
ยเอ
ทำไมนายดูหน้าตาไม่ดีเลยอ่ะ
ฉันบอก ฉันบอกพวกนายแล้วใช่ไหมฉันเตือนฉันเตือนแล้วไม่
อ อ่า
โอ้ไดมอนด์
ฟัง
เออ
โอ๊ยไม่นะเจ้าไดมอนด์โอ
ไม่
ฉันเตือนแล้วใช่ไหมไม่ฟังกันเลย
้ โอ้ ก็ฉันไม่รู้นี่ใครจะไปเชื่อเรื่องแบบนั้นกันหรอกฉันก็ต้องรีบกลับบ้านทุกคนก็มีบ้านเป็นของตัวเองเจ้าเด็กนี่มันก็อยากกลับมาโลกนี้อยู่แล้วนี่
โอ้ย
ก็ฉันเป็น
พวก
เออ
เจ้าถิ่นอ่ะฉันก็ต้องรู้ดิไม่
นาย
โอ๊ยนายจะมาพูดมันเป็น
ฟังกันเลย
นายอ่ะ
ความผิดของฉันไม่ได้นะฉันกลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายเลยฉันไม่อยากคุยกับเจ้านี่แล้ว
อ้าว
เออ
ฉันไปอยู่แล้ว
ก็กลับก็กลับกลับดีกว่า
นายไม่ควรไปตั้งแต่แรกเลย
มันความคิด